โอ้ย เคยเป็นกันไหมครับ เดินมาที่รถกะว่าจะไปไหนมาไหนสบายๆ แต่ดันมาเจอว่ากันชนหน้ามีรอยขีดข่วนซะงั้น ไม่รู้ไปโดนอะไรมาตอนไหน แต่ที่แน่ ๆ คือมันทำให้เราหงุดหงิดไปได้ทั้งวันเลยเนอะ แล้วคำถามแรกเลยนะที่มันปิ้งขึ้นมาในหัวทันทีก็คือ เอ๊ะ แล้วแบบนี้เคลมประกันได้หรือเปล่า นี่แหละครับคำถามสำคัญสุดๆ ที่วันนี้เราจะมาหาคำตอบให้เคลียร์กันไปเลย เอาล่ะครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้แบบครบจบ เราจะมาไล่ดูกันไปทีละสเต็ปเลยนะ ตั้งแต่ว่า เคลมได้ไหม การเคลมมีกี่แบบ และประกันแต่ละชั้นเนี่ย มันคุ้มครองต่างกันยังไง ต้องทำอะไรบ้าง และที่สำคัญเลย เคลมแล้วมีค่าใช้จ่ายเพิ่มหรือเปล่า ไปดูกันครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกว่าประกันแบบไหนเคลมได้ไม่ได้เนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องพื้นฐานสุดๆ กันก่อนเลยครับ นั่นก็คือการเคลมประกันรถเนี่ยนะ จริง ๆ แล้วมันมีแค่ 2 รูปแบบหลักๆ เท่านั้นเองครับ ซึ่งไอ้2รูปแบบเนี้ยแหละ คือจุดที่ตัดสินทุกอย่างเลย แบบแรกเลยนะ คือการเคลมแบบมีคู่กรณีครับ อันนี้ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะ คือมันต้องเกิดจากการชนกับรถคันอื่น หรือมีคู่กรณีที่เราระบุตัวได้ชัดเจน ส่วนแบบที่ 2 ก็คือ การเคลมแบบไม่มีคู่กรณี อันนี้แหละที่เจอกันบ่อยๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นขับรถไปเฉี่ยวฟุตบาทบ้างล่ะ ถอยชนกำแพงเอยหรือที่เจ็บใจสุดๆ คือโดนชนแล้วหนีไปเลย การที่เราต้องแยก 2 อย่างนี้ออกจากกันได้เนี่ย มันสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะมันคือตัวตัดสินเลยว่าประกันที่เรามีอยู่เนี่ย เขาจะจ่ายให้เราไหม เอาละครับ มาถึงคำถามหลักกันแล้วว่า ไอ้รอยที่กันชนเนี่ย สรุปแล้วมันเคลมได้ไหมคำตอบที่ชัดเจนที่สุดเลยนะ ก็คือขึ้นอยู่กับประเภทของประกันที่ทำไว้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละประเภทเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่พี่ใหญ่สุดของวงการเลยครับ ประกันชั้นหนึ่ง คือถ้าใครทำประกันประเภทนี้นะ บอกเลยว่าสบายใจหายห่วงได้เลยครับ เพราะเขาคุ้มครองแบบครอบจักรวาลจริง ๆ ไม่ว่ารอยนั้นจะมาจากการมีคู่กรณี หรือไม่มีคู่กรณี อย่างเช่น ขับไปขูดฟุตบาท หรือแบบขับขับอยู่แล้วโดนหินดีดใส่ ทั้งหมดนี้ประกันชั้นหนึ่งเคลมได้หมดเกลี้ยงเลยครับ ขยับลงมาหน่อยที่ประกันชั้น2 plus แล้วก็3 plus ครับสำหรับ 2 ประเภทนี้นะครับ มีเงื่อนไขสำคัญข้อเดียวเลยที่ต้องจำให้ขึ้นใจ นั่นก็คือ ต้องเป็นอุบัติเหตุแบบรถชนรถเท่านั้น ย้ำนะคะว่าต้องรถชนรถเท่านั้น หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าคู่กรณีเป็นรถยนต์เหมือนกัน โอเค เคลมได้แน่นอน แต่ถ้าเป็นเคสที่เราไปเฉี่ยวเสา ชนกำแพง หรือขูดฟุตบาทแบบนี้ ประกันจะไม่คุ้มครองรถเรานะครับ ต้องจ่ายเอง และสุดท้ายครับ ประกันชั้น 2 และชั้น 3 ธรรมดา อันนี้ต้องบอกตรงๆเลยว่า เขาเน้นคุ้มครองความเสียหายของคู่กรณีเป็นหลักครับ คือซ่อมให้เขาไม่ได้ซ่อมให้เรา ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับรถของเราเองก็ตาม ไอ้รอยขีดข่วนที่กันชนน่ะไม่ได้รับความคุ้มครองแน่นอนครับ ไม่สามารถยื่นเคลมเพื่อซ่อมรถเราได้เลย อ่ะ มาดูตารางนี้กันครับ สรุปให้เห็นภาพแบบชัดๆ ไปเลย ดูนะครับ ประกันชั้น 1 เป็นไงครับ เคลมได้หมดทั้งแบบไม่มีคู่กรณีและมีคู่กรณี พอมาเป็นชั้น 2 บวกกับ 3 บวก เห็นไหมครับว่าจะเคลมได้เฉพาะกรณีรถชนรถเท่านั้น และสุดท้ายชั้น 2 กับ 3 ธรรมดา อันนี้คือไม่คุ้มครองรถเราเลยนะครับ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญที่ต้องจำให้แม่นเลย ทีนี้สมมุติว่าเช็คแล้ว ประกันของเราเข้าข่ายเคลมได้ ก็มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้าง ว่าถ้าจะเคลมเนี่ยต้องทำยังไงให้มันถูกต้องไม่ติดขัด มาดูกันครับว่าต้องทำอะไรบ้าง จริงๆ แล้วขั้นตอนมันไม่ได้ยุ่งยากเลยครับ มีแค่ 3 สเต็ปง่ายๆ แค่นั้นเอง 1. เก็บหลักฐานก่อนเลยครับ ถ่ายรูปความเสียหายให้ชัดๆ ถ่ายป้ายทะเบียนแล้วก็รอบๆที่เกิดเหตุเอาไว้ 2. โทรหาบริษัทประกันทันทีเลยครับ ซึ่งตรงนี้เราเลือกได้นะ ว่าจะทำเป็นเคลมสด คือให้เจ้าหน้าที่มาดูที่เกิดเหตุเลย หรือจะทำเป็นเคลมแห้ง คือแค่โทรแจ้งไว้ก่อนแล้วค่อยเอารถเข้าซ่อมทีหลัง และสุดท้ายขั้นตอนที่ 3 ก็นำรถเข้าซ่อมที่อู่หรือศูนย์บริการในเครือของประกันตามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ครับ ง่ายๆ แค่นี้เลย มาถึงอีกหนึ่งคำถามคาใจที่เชื่อว่าหลายคนกังวลมาก นั่นก็คือ เคลมไอ้รอยเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วเราต้องควักกระเป๋าจ่ายอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า คำตอบก็คือ มีโอกาสต้องจ่ายครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายที่ว่าเนี่ยมันมีชื่อเรียกของมันว่าค่าเสียหายส่วนแรก หรือที่ได้ยินกันบ่อยๆ ว่าค่า excess นั่นแหละครับ อธิบายง่าย ๆ เลยนะ มันคือค่าเปิดเคลมที่เราต้องจ่ายเอง เวลาที่เราไปเคลมแบบไม่มีคู่กรณีกับประกันชั้นหนึ่งอะครับ เคสคลาสสิกเลยก็คือ ขับรถไปขูดฟุตบาท หรือว่าถอยชนกำแพงอะไรแบบนี้ แล้วเคสแบบไหนล่ะ ที่เราจะไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลย ก็มีครับ หลักๆ เลยก็คือกรณีที่เป็นการเคลมแบบมีคู่กรณี และที่สำคัญมากๆเลยนะ คือเราต้องเป็นฝ่ายถูกด้วยในอุบัติเหตุครั้งนั้น ถ้าเข้าเงื่อนไขแบบนี้เมื่อไหร่ โดยปกติแล้วเราก็ไม่ต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อน มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ และต้องรู้ไว้เลยนะครับ คือถึงแม้ว่าประกันชั้นหนึ่งเนี่ย เขาจะให้เราเคลมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งก็จริง แต่การเคลมบ่อยๆ มันอาจจะไปกระทบกับส่วนลดประวัติดี ตอนต่อประกันปีถัดไปได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือ การเคลมรอยเล็กๆ วันนี้ อาจจะทำให้ค่าเบี้ยประกันในปีหน้า แพงขึ้นได้นั่นเองครับ ดังนั้นเห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่แค่เคลมได้ไหม แต่กลับเป็นคำถามที่ว่าสำหรับรอยขีดข่วนเล็กๆ น้อยๆ แค่เนี้ย การเคลมมันคุ้มค่าจริง ๆ หรือเปล่า เมื่อต้องเอาไปเทียบกับค่า excess ที่อาจจะต้องจ่าย ไหนจะส่วนลดเบี้ยประกันที่อาจจะหายไปอีกในปีหน้า อันนี้แหละครับ คือสิ่งที่เจ้าของรถทุกคนต้องลองชั่งน้ำหนักดูให้ดีๆ เลยครับ